Avicenna แพทย์ชาวอาหรับผู้วางรากฐานให้กับการศึกษาร่างกายของเรา ต่อยอดผลงานของนักวิทยาศาสตร์ในยุคกรีกโบราณ อิบซีนาหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ Avicenna เกิดที่เมืองบุคารา ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นประเทศอุซเบกิสถาน อิบซีนานั้นถือว่าเป็นนักวิชาการที่มีความโดดเด่นอย่างมากในด้านของศาสนา เพราะเพียงวัยแค่สิบขวบเท่านั้น เขาสามารถที่จะจดจำคัมภีร์อัลกุรอานได้ทั้งเล่ม เมื่ออายุได้ สิบหก ปีนั้นก็ไปทำงานเป็นแพทย์รักษาผู้ปกครองเมืองซามาริดชื่อว่านูร์อิบมันซู ซึ่งป่วยด้วยโรคปริศนา เขาจึงได้รับการตบรางวัลอย่างดี เป็นการสามารถที่จะเข้าไปในหอสมุดอันแสนแพงของผู้ปกครองได้ และที่นี่เองทำให้เขาได้ผลิตผลงานทางการแพทย์ขึ้นมาอีกมากมาย อิบซีนานั้นมีการเดินทางไปยังที่ต่างๆ รับใช้เหล่าบรรดาราชวงศ์ ผลงานอีกด้านหนึ่งที่มีความสำคัญคือด้านของปรัชญา โดยแนวคิดของเขาเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Flying Man นั้นได้พูดถึงร่างกายของเราและก็จิต โดยเขาได้โต้แย้งไว้ว่าจิตของเราหรือ mind นั้นแตกต่างจากร่างกายหรือว่า body ในช่วงปี หนึ่งพันยี่สิบห้า นั้น เขาได้ออกผลงานเล่มสำคัญอย่าง Canon of Medicine ที่ได้อธิบายถึงการวินิจฉัยโรคและการรักษาต่างๆ หนังสือเล่มนี้ถูกแบ่งออกเป็น ห้า เล่มย่อย โดยในเล่มแรกนั้นได้พูดถึงหลักการพื้นฐานทางการแพทย์ สรีรวิทยาและกายวิภาคศาสตร์ รวมถึงขั้นตอนในการรักษาโรคทั่วไป หนังสือเล่มที่สองนั้นได้กล่าวถึงสารต่างๆ ที่มีสมบัติทางยาและคุณสมบัติทั่วไปทางการแพทย์ หนังสือเล่มที่สามนั้นได้พูดถึงการวินิจฉัยและการรักษาโรคต่างๆ ที่เฉพาะจุดในส่วนต่างๆของร่างกาย ในขณะที่เล่มที่สี่นั้นก็กล่าวถึงการรักษาและก็วินิจฉัยโรคต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ยครอบคลุมทุกส่วนของร่างกาย และในหนังสือเล่มสุดท้ายนั้นได้กล่าวถึงสูตรการรักษาแบบผสม โดยนำความรู้จากไม่ว่าจะเป็นในอาหรับเอง อินเดียแล้วก็กรีกมาใช้ ผลงานทางการแพทย์ของอิบซีนาหรือ Avicenna นั้น ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากให้กับการแพทย์ของยุโรป ถูกเทียบชั้นเท่ากับเกเลนและก็ฮิปโปคราติส ซึ่งถือว่าเป็นปูชนียบุคคลทางการแพทย์ของอารยธรรมกรีก หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ